Congratulations JOVY BEQUILLO หนุ่มฟิลิปปินส์คว้าตำแหน่ง Man Hot Star International สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าเสียงตอบรับดีมากๆสำหรับการประกวด Man Hot Star International สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่หนึ่งค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวทีที่ค้นหานายแบบที่มีความรู้ความสามารถรอบด้าน มีความโดดเด่นเฉพาะตัวเพื่อเข้าสู่วงการบันเทิงและตอบสนองความต้องการของกลุ่มธุรกิจชั้นนำของประเทศ ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคุณจิราธิวัฒน์ ศุภรัตนเสรี ประธานบริษัท มิสเตอร์ International Star Thailand จำกัด เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เวทีการประกวด Man Hot Star Thailand ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งงานนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับเวทีระดับโลก และในปีนี้หนุ่มฟิลิปปินส์ JOVY BEQUILLO คว้ารางวัลชนะเลิศพร้อมเงินสดมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท
เออผมว่าผมก็ในฐานะเจ้าของเวที ผมก็ทำเต็มที่เนาะผมบอกเลยวันนี้ ไม่มีการคิดไว้ แต่ก็ไม่ตรงตามที่เราคิด
ค่ะ
นะครับ ก็ผมบอกกับน้องๆเสมอเลย ว่าถ้าไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ ก็ทำมันให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด ก็ก็ congrats กับคนที่ได้
ค่ะ
เพราะเวทีก็ต้องเดินต่อแล้วก็ไปต่อในรูปแบบของ business
ค่ะ
แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้ก็สื่อมวลชนก็เยอะก็ผมก็ครั้งแรกเนาะที่สื่อเยอะแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรที่มันได้มากไปกว่าคำว่าขอบคุณครับ
ครับ
ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะ
เรามีความคาดหวังว่าน่าจะได้ผู้เข้าประกวดจากต่างชาติไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้ซื้อลิขสิทธิ์เราก็ทยอย ทยอยเซ็นสัญญาซื้อลิขสิทธิ์คนละ สาม ปีนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ปี หกเจ็ด ก็น่าจะเป็นที่บาหลีเป็น host ใหญ่ในการจัดการประกวด ก็ถือว่าเป็นเวทีน้องใหม่นะครับ แล้วผมก็ไม่ใช่ไม่ได้ทำธุรกิจเวทีเป็นอาชีพ ผมทำอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นแล้วครั้งแรก ตอนแรกเราจัดภูมิภาคไปได้น้องไทม์ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไทม์ไม่สบายด้วย อาเจียนหนักมาก น้องเต็มที่มาก เราก็ถึงเวลาก็ก็บอกว่าเออ ก็ทำให้มันเต็มที่ ผมไม่ได้มีความสามารถในการจัดประกวดมาก แต่วันนี้ผมก็ภูมิใจในฐานะเจ้าของเวทีเป็นคนไทย และทำให้เวทีไทยมีชื่อเสียงในระดับโลกได้ ที่สื่อต่างชาติยอมรับและสื่อไทยอ่ะผมขออยากให้ยอมรับเวที Man Hot Star เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ฝากพี่สื่อมวลชนทุกๆท่าน ช่วยสนับสนุนแล้วกันนะครับ
At first, I cannot believe that I became the winner as your first ever Man Hot Star. At first, I cannot believe I was declared a winner as your, your first ever Man Hot Star International twenty twenty-two. And I am very blessed that I got this title. And this is nothing without my supporters, without my family, and without the organizations here in Thailand that um, represents the Man Hot Star International.
ทำแปลให้หน่อยลูก
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้มีสนับสนุนจากครอบครัวเพื่อน แล้วก็คนที่เข้าประกวดนะครับ organize ทุกคนเลยครับ เขาดีใจมาก ตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าจะได้นะครับ เขาแค่มาสนุกอะไรประมาณนี้ครับ แต่พอได้เขาก็ดีใจมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ทำตั้งแต่วันแรกเลยครับ ตั้งแต่สองปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ผมมาประเทศไทยอ่ะ มีแต่คนบอกว่า มีแต่คนสนับสนุนไทม์เลยครับ ผมดีใจมากเลยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอฝากเวที Man Hot Star นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีความคาดหวังเลย ผมบอกเลยว่า ปีนี้ สี่ ประเทศ ปีหน้าผมจะไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก แล้วก็หาหนึ่งเดียวในไทยที่เป็นตัวแทนประกวดเพื่อแข่งขันกับระดับโลกให้ได้ คนไทยผมอยากจะฝากถึงโมเดลลิ่งฝากถึงทุกๆคนที่ดูแลน้องๆนะครับ ฝึกผมเห็นวันนี้ผมได้ทำพาน้องๆไทย จะได้เห็นเลยว่าความแตกต่างของการฝึกฝนของการทำงานของชาวต่างชาติที่แท้จริง ความพร้อมตั้งแต่วันที่เดินทางลงจากสนามบิน จนวันเก็บตัว จนเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างที่เขาพร้อมที่จะมาประกวด ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาเสี่ยงโชคเอาหน้างาน ผมอยากให้ทุกคนถ้าต้องการเป็นที่หนึ่งจริงๆปั้นแล้วก็พยายามทำน้องให้มันเป็นดาวให้ได้ เวทีปีหน้าผมมั่นใจว่าเงินรางวัลต้องสูงขึ้นทุกปี สถานที่จัดงานต้องดีขึ้นทุกปีนะครับ วันนี้เราจะไม่ให้เวทีไทยน้อยหน้าเวทีโลกนะครับ ยังไงผมขอฝากเวที Man Hot Star ไว้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่าน วันนี้ถ้ามันอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไป ผมดูแลไม่ทั่วถึง ผมต้องขออภัย ผมใหม่มากนะครับ ยังไงต้องฝากน้องๆนะครับ แล้วก็ทางฝากไว้กับสปอนเซอร์แล้วส่วนหนึ่งหลายท่าน น้องๆมีงานรองรับแล้วทุกๆคนนะครับ ในส่วนของพรีเซนเตอร์มองเฟอร์ลิเชตสว่างสิริบ้านที่ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้าน เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว ดังนั้นก็ฝากน้องๆในผลงานต่างๆที่เขาได้ออกไป น้องก็ต่างชาติก็ยินดีที่จะ come back to Thailand เขา welcome to Thailand เลย ดังนั้นแล้วก็ฝากเมื่อเขามาอยู่ในไทย เราก็ทำให้เขาเห็นว่าประเทศไทยน่าอยู่ ผมขอฝากเวที Man Hot Star ด้วยนะครับ สวัสดีครับ